ในโลกของการลงทุนนะบางทีเราอาจจะต้องการที่จะหาผลตอบแทนให้ได้สูงที่สุดนะแต่ว่าพอศึกษามาถึงจุดหนึ่งนะเราอาจจะเริ่มเข้าใจนะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับผลตอบแทน ได้เยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าผลตอบแทนยิ่งเยอะนะต้องแลกมากับความเสี่ยงที่เราจะต้องเจอนะอันนี้ก็จะเป็นรูปโดยรวมนะโดยผมได้แยกเคสนะออกเป็นอยู่ 3-4 เคสแล้วกันนะก็คืออย่างเช่นเส้นแรกนะตัวสีแดงนะ QQQ หรือว่า NASDAQ เนี่ยในช่วงตั้งแต่ปี 2012 นะมาถึง 2025 จะเห็นว่าผลตอบแทนมันให้ได้สูงที่สุดเลยนะถ้าเกิดใครที่ซิ่งมากๆนะสามารถโฮตัวนี้ได้เนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่ว่าเดี๋ยวในหน้าต่อไปเนี่ยผมจะมาให้ดูนะสิ่งที่เราต้องเจอนะต้องเจออะไรบ้าง หรือว่า 3 เส้นนะตรงนี้ที่มันกระจุกตัวกันอยู่นะจริงๆก็จะเป็น เหมือนเป็น portfolio รูปแบบหนึ่งแล้วผมโยนให้เป็นไอเดียเผื่อใครที่อยากไปศึกษาต่อนะเราเอาตัว asset หลายๆตัวมารวมกันนะเพื่อให้ได้ค่าเส้นกลางนะโดยที่เราจะเอาเส้นตัวที่เป็น ทองอะสีม่วงอันนี้ก็เป็นทองอะแล้วก็ตัว PIMIX ฮะตัวนี้จะเป็นตัวตราสารหนี้ทั่วโลกนะเอามาใส่เข้าไปในพอร์ตนะเพื่อให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยมัน stable มากขึ้นนะเพื่อที่ในกรณีที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความเสี่ยงได้เยอะขนาดนั้นนะ โดย กลยุทธ์ที่ผมจะมาแชร์ให้ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะก็เราจะเลือกจัดพอร์ตนะโดยแบ่งสัดส่วนตามนี้ก็คือ QQQ นะ NASDAQ 100เนี่ยให้ 35% นะก็คือมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะแต่ว่าก็ให้ผลตอบแทนดีเช่นกันนะแล้วก็ URTH นะตัวนี้เป็น ETF ที่ลงทุนใน MSCI World นะซึ่ง จะเป็นการลงทุนกระจายในดัชนีทั่วโลกนะหุ้นทั่วโลกไปเลยนะ แล้วก็ตัวเป็น ตราสารหนี้นะพันธบัตรรัฐบาลนะซึ่งกระจายทั่วโลกเช่นกันนะก็อันนี้ 35 35 จะเป็นกลุ่มของหุ้นนะทั่วโลกเลย ส่วนต่อมาจะเป็นพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะก็คือทอง 15% แล้วก็ตัวตราสารหนี้ 15% นะ ก็อยากจะแนะนำตัวชี้วัดที่เราจะมาดูกันนะก็คืออย่างแรกนะก็คืออันนี้ชื่อ strategy นะก็คือปกติ cagr นะหรือว่าผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นต่อปีนะในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยได้เท่าไหร่นะแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะก็คือ maximum drawdown นะก็คือตัว โอกาสที่เราจะเจอการขาดทุนสูงสุดนะเช่น อย่างเงี้ยฮะปึ๊บลากลงมาคือราคาเคยไปจุดสูงสุดเท่านี้นะก่อนที่มันจะ break new high ขึ้นไปเนี่ยการขาดทุนสูงสุดของมันช่วงเนี้ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะอันนี้คือความหมายของ maximum drawdown นะซึ่งจะเห็นนะว่า NASDAQ นะฮะ QQQ นะ ผลตอบแทนนะสูงก็จริงนะแต่ว่า maximum drawdown เนี่ย 35% หรือว่าทองอย่างเดียวนะผลตอบแทนยังไม่สูงมากนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนมันยังไม่ค่อยดีนะเพิ่งมาดีช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าเคยเจอ maximum drawdown นะอยู่ที่ 42% นะสูงกว่าตัว QQQ อีกนะ แล้วก็ SD นะก็คือเป็น ดูเป็นความผันผวนรายปีแล้วกันนะว่าไอ้252 วันนะโดยประมาณ ความผันผวนของผลตอบแทนมันเป็นยังไงก็คือยิ่งเยอะก็ยิ่งผันผวนนะอันนี้ก็จะเห็นนะ NASDAQ ก็ถือว่าผันผวนมากนะแล้วก็ sharp ratio นะอันนี้ก็คือเอาไว้เปรียบเทียบครับในกรณีที่เลือกลงทุนแบบไม่มีความเสี่ยงนะผมยกตัวอย่างเป็นแค่ 2% นะ เอาเป็นว่าค่านี้ยิ่งมากก็ยิ่งดีนะ ซึ่งในนี้ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เยอะที่สุดก็คือตัวตราสารหนี้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะ เราอาจจะไม่ได้ แล้วแต่วัตถุประสงค์คนนะ บางคนอาจจะพอใจในผลตอบแทนที่น้อย คือแบบ 5%ก็ได้นะ 5.7%เนี่ยพอแหละ แล้วก็แลกมาด้วยกันด้วยว่าเราจะเจอ maximum drawdown นะ โอกาสเจอก็อยู่แค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ไม่เกิน 20%แต่ว่าถ้าเกิดใครนะต้องการที่จะ รีดผลตอบแทนนะ บางทีเราอาจจะต้องแลกมาด้วยกับตัว maximum drawdown ที่มันจะค่อนข้างสูงนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะพอร์ตที่ถ้าเกิดเราจัดสัดส่วนตามเมื่อกี้ที่ผมบอกนะ ก็คือ ตัว hold เฉยๆนะ คือซื้อแล้วถือ ซื้อตั้งแต่วันแรกนะปี 2012 ถือมาเรื่อยๆนะ ผลตอบแทนของมันนะ จะอยู่ที่ 12.01%ต่อปีนะ โดยที่มี maximum drawdown เนี่ย 24%นะ แล้วก็ความผันผวนอยู่ที่ 13 นะ แล้วก็ sharp ratio อยู่ที่ 0.75 นะ ถ้าเทียบกับการที่เราเนี่ยมา rebalance รายปีนะ ต้นปีเพื่อให้สัดส่วนมันเหลือเท่าเดิมนะ ก็จะเห็นว่าแผนนี้นะฮะ cagr ลดลงนะ โดยคอนเซปต์จริงๆอะ max drawdown ควรจะลดนะ แต่ว่า max drawdown ไม่ลดนะ อันนี้ก็แอบน่ากลัวนิดนึงนะ แสดงว่าวิธีการ rebalance ทุกต้นปีเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับตัว portfolio นี้นะ หรือว่า benchmark นะ ที่นี้ผมขอใช้เป็นดัชนีโลกนะ ซึ่งให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 10.5% นะ โดยมี max drawdown อยู่ที่ 34% นะ แล้วก็ความผันผวนอยู่ที่ 17 นะ ลองแยกกันว่าในกรณีที่เกิดเราถือกระจายตัวนะหมายถึงว่าถ้าเกิดผมถือแค่ตัวเบอร์2ฮะ3 4 5นะ ถือ only เลยนะถือมันอย่างเดียวเนี่ย จะเห็นว่า ผลตอบแทนของ QQQ ที่เป็น NASDAQ 100เนี่ยก็ถือว่าเยอะที่สุดนะ แล้วก็ตัว maximum drawdown เนี่ยอยู่ที่ลบ35เนี่ยเอาจริงๆถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่นะ เพราะว่าตัว URTH เนี่ยที่ให้ cagr อยู่ที่ 10%เนี่ย แต่ก็มี max drawdown อยู่ที่ลบ34นะ การที่เราเพิ่มขยับ max drawdown มาอีกนิดนึงนะ 1%นะทำให้ผลตอบแทนต่อปีทบต้นของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 7%นะ ถือว่าอันนี้แล้วแต่คนนะ บางคนอาจจะมองว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ย แต่ว่าทองนะ อันนี้แอบน่าเป็นห่วงนิดนึงนะ ก็คือ maximum drawdown เนี่ยอยู่ที่ลบ 42%เลย โดยให้ผลตอบแทนณปัจจุบันเนี่ยตกอยู่แค่ปีละ 4%นะ 4.7 แล้วก็ตราสารหนี้อเมริกา เอ้ย ตราสารหนี้ทั่วโลกนะฮะ ก็ผลตอบแทนอยู่ที่ 5.17 นะฮะ แล้วก็ maximum drawdown อยู่ที่ลบ 13%นะ เราเอามายำตามสัดส่วนที่บอกแหละ สมมติบางทีเราอาจจะ อย่างเงี้ย แทนที่ผมจะถือตัวดัชนีโลกอย่างเดียวเนี่ย ผมไปใส่ QQQ ใส่ทอง ใส่ตัวดัชนีเพิ่มมาหน่อยนะ ทำให้ตัวผลตอบแทนผมเนี่ย ค่าเฉลี่ยผมมาอยู่ที่ 12%นะ maximum drawdown ผมนะ อาจจะลดลงมาได้เยอะนะ จากที่ปกติ maximum drawdown เนี่ยอยู่ที่ 30 กว่านะ ก็เหลือที่ 20 ซึ่งคาดว่าอันนี้ก็คือโดนดึงมาจากตัวตราสารหนี้นะ ที่ทำให้ตัว max drawdown ลดลงมานะ แล้วก็สามารถเพิ่ม return ของตัวผลตอบแทนได้นะ ความผันผวนเราก็จะลดลงมาด้วยนะ จากข้างล่างเราจะเห็นว่าความผันผวนเนี่ย ถ้าเทียบกันนะ ส่วนใหญ่ตลาดทุนนะ ก็จะค่อนข้างผันผวนนะ หรือว่าทองเองจริงก็ผันผวนเช่นกันนะ 15% ซึ่งตัว sharp ratio นะ เอาจริงก็อันนี้แล้วแต่คนดูนะว่าปัจเจกเลยครับว่าชอบตัวเลขแนวไหนนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจที่ได้แล้ว รับคำแนะนำการลงทุนนะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะผมจะมี QR code ให้นะ เรามาดูกันต่อฮะโลกความจริงเราไม่ได้มีแค่เรื่องนั้นนะเพราะว่า อย่าลืมฮะตัวสมมติถ้าเราซื้อ ETF เองนะปกติเวลาเราขายทำกำไรเนี่ยเราก็ต้องเสียภาษี กำไรจากการขายนะซึ่งอันนี้ผมจะยังไม่เจาะลึกลงไปใน detail นะอันนี้ผมจะแค่คิดในกรณีที่เริ่มมีค่าธรรมเนียมบริหารตัวของ ETF มาก่อนนะหรือว่าใครที่จะลงทุนเป็น กองทุนในไทยแทนนะก็ข้อดีของการลงทุนกองทุนในไทยนะก็คือเราจะไม่ต้องเสียภาษีนะในกรณีที่เรามีกำไรนะ อันนี้คือ ไม่ใช่ต้องแจ้งก่อนนะอันนี้เป็นกรณีศึกษานะไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะแล้วก็ผลตอบแทนในอดีตเนี่ยไม่สามารถ ทำนายผลตอบแทนในอนาคตได้นะ จะเห็นนะเพียงแค่เราเพิ่มค่าธรรมเนียมเข้าไปนะจากการโฮเฉยๆนะ cagr 12% นะเหลือ 11.6 นะหรือว่าตัว ที่เป็น rebalance นะทุกๆวันที่1เดือน1ทุกต้นเดือนมกราเนี่ยก็ให้ส่วนใหญ่นะ จำง่ายๆก็อาจจะลบลงมาที่อยู่ที่ประมาณ 0.5% นะเวลาโดนค่า fee นะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเทียบกับตัวกองทุนในไทยนะเพราะว่ากองทุนในไทยจะต้องเก็บค่าธรรมเนียมเราอีกต่อหนึ่งอะแล้วเขาก็จะเอาเงินไปซื้อ ETF อีกทีหนึ่งซึ่งทำให้เราเนี่ยโดนค่าธรรมเนียม2ต่อนะแต่ว่าข้อดีก็คือเราก็จะมีตัว FA นะที่คอยให้คำแนะนำเราได้นะในกรณีที่เรามีคำถามสงสัยนะเรื่องสภาวะเศรษฐกิจหรือใดๆก็ตามนะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะหรือว่าถ้าเกิดใครที่มีความรู้หน่อยนะสามารถศึกษาเองได้ก็สามารถเลือกซื้อ ETF เองก็ได้เช่นกันนะจะเห็นนะว่าการ โคเฉยๆนะสมมติถ้าเกิดเรา ซื้อ ETF เองอยู่ที่ 11.64% นะถ้าเกิดซื้อกองทุนในไทยนะก็อยู่ที่ประมาณ 10.66% นะต่อปีอันนี้ก็คือ cagr นะ ส่วนต่อมานะอันนี้เป็นเรื่องของการ optimize portfolio นะโดยอันนี้ก็คือ จะเรียกว่า overfit ก็ว่าได้นะคือผมยกเป็น case study นะว่าถ้าเกิดในอดีตที่ผ่านมาเลยเนี่ยตั้งแต่ปี 2012 เนี่ยเราควรจัดพอร์ตสัดส่วนเท่าไหร่นะเพื่อให้ได้ค่า Sharpe ratio ที่สูงที่สุด ค่า Sharpe ratio ก็คือมัน เป็นการเปรียบเทียบระหว่างผลตอบแทนกับจุดที่คุ้มทุนนะว่า จุดที่คุ้มกับการลงทุนแล้วกันนะ เทียบกับตัวผลตอบแทนที่ไม่มีความเสี่ยงเลยเช่นพวกตราสารหนี้ต่างๆนะ โดยปกติค่า Sharpe ratio นะก็ เราจะไม่ได้พูดถึงตัว maximum return อยู่แล้วจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะฮะจัดพอร์ตรอบแรกนะก็คือ เราจะซื้อ QQQ นะอยู่แค่ 3.29% นะซึ่งตอนแรกที่ผมบอกนะคือเราจะลงกัน 35 35 15 15 นะ เราลองมา optimize จากค่าในอดีตนะก็คือจะเห็นว่าเราจะลง QQQ นะเหลือแค่ 3.2 ก็พอนะแล้วก็ตัว หุ้นทั่วโลกนะอยู่ที่ 79% ไปเลยแล้วก็ตราสารหนี้ 17% นะแล้วก็กองทองเนี่ยคือจากข้อมูลในอดีตนะก็คือให้ตัดออกไปเลยนะไม่ต้องลงทุนนะ โดยเราคาดหวังผลตอบแทนนะอยู่ที่ 7% ต่อปีนะทบต้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็ตัวความผันผวนของพอร์ตเนี่ยจะค่อนข้างต่ำนะ ที่เห็นมาก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่มันจะ10กว่า20นะนี้ก็คือเหลือแค่ 5.54 นะแล้วก็ตัว Sharpe ratio อยู่ที่ 0.994 นะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ Optimize รอบ2นะผมใส่เงื่อนไขไว้ว่าเอ้ยงั้นเราโอเคไม่เอาทองฮะแล้วเราอยากได้ผลตอบแทนที่เกิน 9% นะโดยที่ค่า maximum drawdown ที่เรารับได้นะอยู่ที่ 20% นะเราควรจัดพอร์ตยังไงนะ ค่าที่ได้มานะก็คือจะ QQQ นะอยู่ที่ 69% ไปเลยฮะแล้วก็ส่วนที่เหลืออีก 30% นิดๆเนี่ยเราจะไปลงที่ดัชนีโลกนะ ก็เห็นนะเพราะว่า QQQ เนี่ยให้ผลตอบแทนที่เยอะนะ แล้วก็ตัวตราสารหนี้ก็ถูกตัดออกไปเช่นกันนะอันนี้คือในกรณีที่ถ้าเกิดเราต้องการค่า Sharp ratio ที่สูงที่สุดด้วยนะ ตอนนี้เราสามารถคาดหวังผลตอบแทนนะได้เลยอยู่ที่ 9% ต่อปีนะทบต้นนะแล้วก็ความผันผวนนะก็ถือว่าค่อนข้างต่ำนะแล้วก็ maximum drawdown นี่ปริ่มๆนะก็คืออยู่ที่ลบ 19% นะ ค่า Sharp ratio ก็คือ 0.91 นะ แล้วถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจฮะเรื่องการจัดพอร์ต กองทุนไม่ว่าจะเป็นเพื่อการเกษียณหรือว่าเพื่อลดหย่อนภาษีนะก็สามารถแอดไลน์ที่ QR code นี้ได้นะก็จะมีทั้งผมและทีมงานเนี่ยคอยให้คำแนะนำนะหรือว่าใครที่สนใจนะซื้อความคุ้มครองให้กับตัวเองและครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพเนี่ยก็สามารถแอดไลน์สอบถามมาที่ ID Line นี้ได้เช่นกันนะแล้วถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ที่คลิปนี้ได้นะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ